เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะทางกอรมนภาคสี่ส่วนนาเองนะคะก็ได้มีการสั่งยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยหลังจากที่เกิดคาร์บอมบ์หน้าแฟลตตำรวจสภ.บันนังสตาที่จังหวัดยะลาด้วยค่ะ ซึ่งภายหลังจากเกิดเหตุระเบิดคาร์บอมบ์หน้าแฟลตที่พักข้าราชการตำรวจสภ.บันนังสตาเจ้าหน้าที่เนี่ยได้เข้าคลี่คลายสถานการณ์โดยใช้รถดับเพลิงนะคะฉีดน้ำดับไฟที่กำลังลุกไหม้รวมทางปิดการสถานที่เกิดเหตุเพื่อตรวจสอบวัตถุต้องสงสัยและก็รวบรวมวัตถุพยานหลักฐานต่างๆด้านกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเสสวนนาก็ได้สั่งยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยและก็เพิ่มมาตรการเฝ้าระวังสถานที่ชุมชนและก็สถานที่สำคัญโดยเฉพาะสถานที่ราชการค่ะซึ่งมีผู้เดินทางเข้าออกติดต่อราชการเนี่ยจำนวนมากแล้วก็ให้เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจตรายานพาหนะตามด่านตรวจจุดตรวจต่างๆส่วนการเยียวยาช่วยเหลือครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตรวมทางผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยทางหน่วยงานราชการก็จะระดมระดมทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะให้เข้ามาให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่และก็เร่งด่วนค่ะ
ค่ะ พร้อมทางมีการยืนยันในเจตนารมณ์ในการแก้ไขปัญหาด้วยแนวทางสันติวิธีค่ะแล้วก็จะเร่งรัดติดตามจับกุมกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะเพื่อจะสร้างความเชื่อมั่นให้รับคืนมาให้กับพี่น้องประชาชนรวมทางข้อความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะว่าหากพบเบาะแสหรือวัตถุต้องสงสัยหรือว่าบุคคลต้องสงสัยเข้ามาเคลื่อนไหวในพื้นที่ค่ะก็ให้แคบเลยนะแจ้งได้เทไส้ตรงของแม่ทัพภาคเทเซหมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้บนหน้าจอแล้วนะคะศูนย์
อืม ค่ะ
หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม สอง เก้า เก้า เก้าค่ะหรือว่าสายด่วนกอรมนภาคเซส่วนนาค่ะหนึ่ง สาม สี่ หนึ่งนะหรือว่าหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเน้นย้ำสักนิดหนึ่งนะพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะก็อย่าลืมนะคะถ้าหากว่าพบเบาะแสต้องสงสัยหรือว่าวัตถุต้องสงสัยอะไรก็แล้วแต่ค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ให้โทรสายด่วนได้นะเทแม่ทัพภาคเทเซค่ะสายตรงได้เลยอ่าศูนย์ หก สาม หนึ่ง เจ็ด สาม สอง เก้า เก้า เก้าค่ะหรือว่าสายด่วนกอรมนภาคเซส่วนนาค่ะหนึ่ง
อืม ค่ะ
สาม สี่ หนึ่งได้โหลดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะคะ
อืม
อย่างตอนนี้น้องด้ามีแฟนข่าวของเราเข้ามาถามนะว่าหากคู่เสียชีวิตในหน้าที่แบบนี้จะมีเงินเยียวยาหรือไม่นะต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้ค่ะก็คือพร้อมเลยนะคะทางหน่วยงานราชการเขาจะมีการระดมถูกผักส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่แล้วก็เร่งด่วนนั่นเองค่ะ
อืม อืม
อ่านี่นะคะก็อย่าลืมนะคะเพราะฉะนั้นค่ะก็คือถ้าหากว่าใครต้องการข้อสงสัยอะไรก็แล้วแต่ให้ถามกันได้อ่าเราไม่ได้ว่าเออไม่ทำไม่ได้นะน้องด้า
ค่ะ ใช่ค่ะรวมถึงอย่างที่บอกนั่นแหละตอนนี้เนี่ยคนที่ว่าได้รับความเดือดร้อนความเสียหายที่เกิดขึ้นจากเหตุนี้เนี่ยไม่ไม่ว่าจะเป็นเจ็บปวดทางร่างกาย
อืม อืม
หรือว่าทรัพย์สินเสียหายในเวลานั้นนะคะให้ไปแจ้งพอตอนนี้ทางอำเภอเขาเปิดหน่วยในการรับแจ้งแล้วนะคะ
ค่ะ ถูกต้อง